นี่มาเตะบอลครับ นี่มาเตะบอลนะครับ เดินทางมาเตะบอลนะครับ ที่ โอ้แมงวีหลายนะครับพี่น้อง แมงวีแมงวันหลายคัก สตาร์ทก็เก่าแล้วนะครับ ใช้งานมา สองสาม ปี ใช้งานมา สองสาม ปีนะครับ เตะปีละครั้งสองครั้ง
ยังต่อเครื่องเสียง
ฮะ
ยังต่อเครื่องเสียง
ดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่ก็ไลฟ์สดทางช่อง YouTube นะครับ ก็ใครก็มาติดตามก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ช่วยดันชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ชั่วโมงรับชมยังไม่ครบนะครับ ยังขาดอีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยดันนะครับ ช่องพัฒนาการอำเภออินดี้ด้วยนะครับ เขาเฮ็ดจั่งใดเขาจั่งผ่านวะชั่วโมง
ลงวิดีโอนี่ล่ะ
ฮะ
ลงวิดีโอเก็บไปเรื่อยๆนี่ล่ะแต่เขาว่าไลฟ์สดอะไลฟ์สดก็เต็มดี
ไลฟ์สดคนเบิ่งหลายบ่ชั่วโมงรับชมหลายบ่
แต่ว่ามันมีหมอนั่นอันนั้นบอกว่าถ้าไลฟ์แล้วก็เปิดทิ้งเอาไว้นี่ไอ้ YouTube มันมันก็อาจจะใช้ เอ ไอ ตรวจเหมือนกันภาพบ่เคลื่อนไหวบ่มีเสียงบ่มีหยังนี่นะ
ถ้าไลฟ์แล้วไม่พูดไม่คุยนี่ใช่ไหม
เออมันมีเด้พวกพวกหัวหมอไหมเปิดทิ้งไว้ห้าชั่วโมงสิไหม
ไม่เราเราไลฟ์ไว้ก็จริงแต่ว่าถ้าไม่มีคนเข้ามาดูนี่เราก็
อืม
มันก็ไม่มีชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
มันก็ไล่ทิ้งไว้นะเจ็ดชั่วโมงนะ
ช่วงนี้แมงวีเยอะนะครับก็ไม่รู้ว่ามันเกิดมาได้ยังไงนะครับแมงวีก็พยายามค้นหาวิธีการจัดการแมงวีนะครับก็เพื่อนๆท่านใดพอทราบไหมครับว่าแมงวีมันมายังไงมันจะจัดการกับแมงวียังไงนี่เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับ
ผมข่อยลืมถ่าย
คุณพรเวช <coughs> แมงวีมันมีที่มายังไงครับ
ไม่รู้
ผมก็อยากรู้เดี๋ยวผมจะลองถาม เอ ไอ นะครับว่า แมงวีมายังไง นะครับ แมงวีมายังไงกันแน่ แมงวีแมงตอนนี้ ผมคิดว่าทั้งภาค ทั้งประเทศน่าจะ
ที่อีสานนี่ล่ะ
ฮะ
ที่อีสานกับเหนือ
เหรอ
ใช่บ่มีหรอก
แมงวีมีแต่อีสานกับเหนือหรือมีทั้งประเทศสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ เข้ามาทักทายนะครับขอบคุณนะครับตอนนี้ กำลังอยากทราบว่า แมงวี มาจากไหนบ้าง แมงวีแมงวันนี่นะครับ ทำไมถึงเยอะนะครับผมจะลองถาม ChatGPT ถาม เอ ไอ ดูนะครับว่า แมงวีมาจากไหนกันแน่
We've trained a model called ChatGPT, which interacts in a conversational way. The dialogue format makes it possible.
แมงวี แมงวีมาจากไหน ถามไปแล้วนะครับ แมงวีมาจากไหนตอนนี้ เอ ไอ กำลังจะให้คำตอบนะครับใครที่ ประสบปัญหาแมงวี ก็รอรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม แมงวีหรือเรียกทั่วไป เป็นแมลงขนาดเล็กที่พบในบ้านโดยเฉพาะในบริเวณที่มีเศษอาหารหรือผลไม้เน่าเสีย พวกมันมักจะวางไข่ในบริเวณดังกล่าวและ ตัวอ่อนจะฟักออกมาในเวลาไม่นาน ในเมืองแมงหวี่พบได้ในถังขยะที่ไม่ได้ปิดมิดชิด ในอาหารหมักดองที่บรรจุในขวดโหล
ม่วงเหรอ
แมงหวี่มีอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนและมีการเจริญเติบโตสี่ระยะได้แก่ ไข่ตัวอ่อนดักแด้และตัวเต็มวัย พวกมันสามารถเป็นพาหะนำโรคเช่นโรคตาแดงหรืออาหารเป็นพิษหากบินเข้าตา หรือสัมผัสอาหารอันนี้ ChatGPT ตอบมาแล้วนะครับว่า แมงวี แมงวี มาจาก อากาศเนาะ มาจากอากาศร้อนแล้วก็มาจาก ของเสียของทิ้งนะครับแมงวีจะขยาย พันธุ์นะครับในช่วง อายุ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับวางไข่แล้วก็ขยายอย่างรวดเร็วฉะนั้น เราก็น่าจะยังต้องประสบปัญหาแมงวีไปอีกสักระยะนะครับ ต้องประสบปัญหาแมงวีไปอีกสักระยะ
สองเดือน
แมงวีมันชอบไอ้ตอมมะม่วงใช่ไหม มะม่วงสุก
แม่นมะม่วงสุกมาสุกทั้งหลายแน่นี่เน่าๆนี่
มะม่วงสุกของเสียของเน่าของทิ้ง
ไอ้พวกขี้ไก่ขี้หมูนี่
ขี้ไก่ขี้หมู
อืม
แสดงว่า แมงวี ชอบแบบนั้นใช่ไหมชอบอาหารแบบนั้น อ่าผมถามต่อว่า แมงวี ชอบกินอะไรนะครับ ชอบกินอะไร จริงๆแมงวีมันก็สร้างความรำคาญให้เราใช่ไหมครับ สร้างความรำคาญมันชอบมาตอมหน้าตอมตาตอมแผล เราคิดว่ามันเป็นพาหะนำเชื้อโรคด้วยนะครับ แมงวีชอบกินอะไรคำตอบที่ได้คือ มันชอบกินอาหารที่เน่าเปื่อยหรือหมักดองเช่นผลไม้สุกที่เน่าเสีย บางชนิดอาจมีกินเมือกกินน้ำเหลืองของคนและสัตว์โอ้ แบบนี้ก็อันตรายเลยนะครับสำหรับแมงวี อันตรายจากแมงวีเช่นโรคตาแดง อาหารเป็นพิษ วิธีป้องกันนะครับเราต้องรักษาความสะอาดบ้านเรือนอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะบริเวณห้องครัวและห้องน้ำ กำจัดแหล่งอาหารที่เป็นของอาหารเสีย ปิดถังขยะให้มิดชิดครับหรือจะใช้สเปรย์ไล่แมงหวี่ก็ได้ นะครับอันนี้ก็ เป็นข้อมูลเรื่องการป้องกันแมงหวี่แมงวันนะครับ เข้าใจว่าทุกท่านก็คงเจอสถานการณ์เรื่องแมงหวี่นะครับคลิปนี้ก็ มาเล่าเรื่องแมงหวี่ที่มากวนใจคน นะครับ แล้วก็มาเจอกับเพื่อนๆในไลฟ์สดนะครับผมช่องพัฒนาการอำเภออินดี้ กำลังสะสมชั่วโมงอยู่นะครับตอนนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ชมคลิปวิดีโอนะครับ ท่าน มาดูช่องผมผมก็กลับไปดูช่องท่านนะครับเราจะเติบโตไปด้วยกันครับวันนี้ขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ